สวรรค์เนาะเสียดายหลาย กรอบหวานค่ะ ใครอยู่ใกล้มาเอานะคะ เดี๋ยวเก็บให้
สวัสดีค่ะพบกับช่องลูกสาวหล่า Channel ค่ะ
อย่างนี้นะคะ กินได้มีเนื้อ
วันนี้จะพาไปเอาแตงกวาฟรีค่ะทุกคน
ยังดีๆอยู่เลย
แตงฟรีเขาให้ฟรีค่ะ สดๆจากสวนเลย อยากได้เท่าไหร่เก็บเอาเลยค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ มาเอาเด้อ เดี๋ยวลูกสาวหล่าเอาให้ค่ะ แบ่งๆกันกินค่ะ เถ้าแก่เจ้าของสวนบอกว่าวันนี้จะรื้อแตงทิ้งนะคะ ให้มาเอาแตงไปกินค่ะ เราก็รีบมาเลยค่ะทุกไม่ใช่ว่าใครอยากจะเดินเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าก็ได้นะคะ
คน
เราต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของสวนซะก่อนนะ เมื่อมาถึงก็ไม่รอช้าเลยค่ะ รีบไปเก็บอย่างไวเลย เพราะว่าพี่เขากำลังทยอยเอาต้นลงอยู่ค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน ช่วงนี้แตงกวาที่เกาหลีใต้ราคาค่อนข้างแพงเลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะแค่แตงกวารวมไปถึงผักต่างๆนะคะ เนื่องจากน้ำท่วมค่ะ
นี่นี่จังสิ อย่างนี้นะคะ กินได้มีเนื้อนี่ ยังดีๆอยู่เลย นี่มานี่ นี่ลูกใหญ่ เก็บเนื้อกัน นี่มาอยู่ อ่อนๆอยู่เลยค่ะ อู้เสียดายแห้งเลย นะ สดๆจากต้นเลย กินได้นะคะนี่ กินได้ สวรรค์เนาะเสียดายหลาย กรอบหวานค่ะ ใครอยู่ใกล้มาเอานะคะ เดี๋ยวเก็บให้ หลายหลายเอาทิ้งหมดเลยค่ะเนี่ย กินกับปน
ของฟรีค่ะ ของฟรีมาเด้อ ใครอยากได้ของฟรีค่ะ มือใครยาวสาวได้สาวเอา แต่วันนี้กะว่าจะไม่เอาเยอะค่ะ เอาไปแค่พอทานแค่นั้นนะคะ ไม่รู้จะเอาไปให้ใครค่ะ แถวนี้เขาก็ทำสวนแตงกันหมดค่ะ เดือนนี้เราก็ไม่ต้องซื้อแตงกวากินแล้วนะคะ ประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลย เราก็ว่าจะพอแล้วนะคะ แต่เดินไปเดินมาก็เจออีกก็เด็ดอีกค่ะ มันอดใจไม่ไหวจริงๆ <laughs> เดินมาก็เจออีกลูกหนึ่งอยู่ข้างล่างค่ะ แป๊บเดียวได้หอบหนึ่งเลยค่ะ เสียดายเสียดาย โอ้เต็มเลย กินไม่หมดค่ะ ไม่เอาไปเยอะนะคะ กินไม่หมด เอาไปแค่พอกินค่ะ เอาไปมันกินไม่หมดมันก็เสียทิ้ง โอ้เสียดายแห้งเลย เต็มเลยค่ะทุกคนค่ะ เยอะมาก โอ้ยอ่อนๆเลยค่ะ ส่วนนี้มีคนไทย สองคน วันนี้เราก็เอาต้นกะเพรามาให้พี่เขาด้วยนะคะ
พอแล้ว กินบ่หมด <laughs>
นี่ เอาไปแค่นี้นะคะทุกคนค่ะ กินไม่หมดแล้วแค่นี้ก็เยอะมาก ไป สำหรับแตงที่ได้มานะคะ ก็จะเอามาห่อใส่หนังสือพิมพ์ แล้วก็ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อเก็บไว้กินนานๆค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานหลายวันเลยค่ะ ก่อนจากไปวันนี้ก็มีภาพสวนถั่วแระสวยๆมาฝากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ